สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยสภาพงาม1ในพันนะครับสำหรับคันนี้นานๆจะมีมาด้วยครับกับ Toyota Prius Hybrid นะครับเครื่อง1,800เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี 2013 ครับรถสวยไม่เคยชนนะครับคันนี้ชุดแต่ง TRD ใส่มาเต็มนะครับใครที่สนใจนะครับสุดยอดแน่นอน 5,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 259,000 บาทนะครับขอบอกว่าสวยมากสภาพงามจัดนะครับ1ในพันแน่นอนไม่เคยชนนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนแท้จากศูนย์นะครับเปลี่ยนแล้วใช้งานได้ยาวแน่นอนคันนี้สวยมากๆนะครับจับจองกันได้ทันทีรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับคันนี้สวยสภาพเกรดคัดให้1ในพันนะครับไม่เคยชนเรียกว่าออปชั่นของไฮบริดตัวนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บทำอะไรครับไมล์แท้ 230,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้อยากจะบอกว่าน่าใช้แล้วก็ห้ามพลาดมากๆนะครับผมก็ใช้ Prius Hybrid ตัวนี้อยู่นะครับรับรองว่าสวยสมบูรณ์ภายในงามมากๆนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า นี่เลยครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับสวยมากๆนะครับ นี่เลยครับจัดไปครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปุ่ม Push Start เครื่องเสียง ดังมากๆนะครับดังเพราะสุดๆเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับภายในภายนอกงามเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กตรงเสาคนขับนี่ด้วยนะครับที่นั่งนะครับ ครบเครื่องเรื่องความปลอดภัยและกว้างมากๆนะครับบอกเลยว่ากว้างสุดๆนะครับนั่งสบายนะครับผมตัวสูง175นั่งข้างหน้านั่งข้างหลังสบายมากๆนะครับกว้างพื้นที่เยอะและด้านหลังก็เปิดได้เบาะก็พับได้นี่นะครับตัวนี้สวยมากๆนะครับใครไม่มั่นใจนะครับผมบอกเลยว่าสุดคุ้มเป็นรถที่ไฮเทคมากๆนะครับเป็น5ประตูที่ครบเครื่องน่าใช้สุดๆนะครับนี่ดูห้องเครื่องนะครับบอกว่าเนียนไม่เคยชนสภาพมือเดียวป้ายแดงจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับแบตเตอรี่ไม่ต้องกังวลนะครับใช้กันได้อีกยาวเปลี่ยนแท้ศูนย์มาแล้วนะครับรถสภาพนี้ราคานี้นะครับประหยัดสุดๆนะครับ15 16 17 กิโลลิตรนู่นนะครับก็ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับแต่ที่แน่นอนประหยัดจริงครับยิ่งในเมืองยิ่งประหยัดนะครับทางไกลก็ประหยัดนะครับครบเครื่องมากๆคันนี้สวยจริงครับของผมเนี่ยใช้ไปแล้ว 380,000 กิโลเมตรนะครับผมติด LPG ยังใช้ได้ดีปกติไปได้ทั่วหมดนะผมติด3ระบบเลยนะครับของผมนะครับ ทนดูแลง่ายใช้กันได้ยาวแน่นอนผมใช้อยู่ผมกล้าการันตีว่า สุดคุ้มแล้วก็ไฮเทคมากๆบางคนอาจจะยังไปไม่ถึงรถไฟฟ้านะครับมาเลยครับกึ่งพลังงานไฟฟ้านี่นะครับแบตเตอรี่กับในส่วนของ น้ำมันนี่แหละครับสุดคุ้มแน่นอน คันนี้นะครับ ขอบอกจากใจเลยนะครับ ถ้าท่านกำลังหา 5 ประตูนะครับไฮบริดตัวนี้แจ่มครบเครื่องคุ้มค่า ทั้งออปชั่น ทั้งสภาพและราคาตัวนี้เปิดมาให้สมาชิกที่เข้าใจสนใจนะครับ บอกเลยนะครับ จองได้เลยนะครับ รับรองว่าท่านได้รถแน่นอน จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะ เปิดราคาแบบเบามากๆเลยนะครับ 259,000 บาท ห้ามต่อแล้วนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มราคานี้ไปที่ไหนก็ไม่เจอ เจอก็ไม่ใช่สภาพนี้ ผมกล้าการันตีด้วยเกียรติของช่องที่เปิดมาแล้ว 5 ปีนี่เป็นไงล่ะครับ แจ๋วจริงๆนะครับ บอกเลยว่าใครฟังมาถึงตอนนี้ ผมพูดเพลินมากๆแล้วมันสวยจริงๆนะครับ เห็นแล้วอยากจะได้อีกสักคัน แต่เงินผมไม่มีนี่แหละครับ ประเด็นเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ สุดคุ้มใช้งานง่ายดูแลไม่ยุ่งยากครับ รับรองว่าใช้กันได้สบายใจอย่างมีความสุขแน่นอน และคันนี้คัดสวยคัดสภาพเช็คมาอย่างดี ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ บอกเลยนะครับ ซื้อได้ซื้อครับ จัดได้จัดนะครับ สวยมากๆนะครับ งามมากๆนะครับ ตัวนี้ทั้งนอกและในถือว่าเนียนสุดๆนะครับ เนียนฝุดๆก็ว่าได้ งามจริงครับงามกว่าของผมนะปัจจุบันอีกของผมก็ไม่ค่อยได้ดูแล คันนี้สวยจริงครับ ล้อ TRD งามๆ เฉพาะนี่ก็แจ่มแล้วครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว สภาพนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาการันตีนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อได้ซื้อ ซื้อไปใช้งานเถิดครับ คุ้มสุดๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน